เป็นแหละ
เงินหมดอ่ะดิแก เนี่ยก็ถึงครบกำหนดที่ต้องคืนเงินในมันอีกแล้วอะ
เอานะไม่เป็นไรหรอก มาดูแอปนี้ดิ
แอปอะไรอีกอะ
ชอบทำเป็นแอปแอปแอปไม่เธอรู้ตัว
แอป
สาม แอปแก้สถานการณ์ยามไม่มีเงินใช้
นี่
ฮัลโหล ยังจะโทรมาอีก ก็บอกแล้วไงไม่มีตังค์ของมันต้องมีต้องกินต้องใช้ไหม
นี่
เบอร์โทรศัพท์ไม่มีไม่มีเบอร์ติดต่อไม่ได้ใช้โทรศัพท์หัดจำซะบ้างนะ
ลองใช้แอป Money Book ช่วยจัดการรายรับรายจ่ายได้ทุกวัน สร้างวินัยในการใช้เงิน มีกราฟด้วยนะ ทั้งวงกลมและแผนภูมิ
พี่มาจากไหนอ่ะ
เงินน่ะเมื่อไหร่จะคืน
รู้แล้วนะเดี๋ยวก็คืนเนี่ยต้องได้ไปเรียนอีกเนี่ย
จานเข้าแล้ว
รู้แล้วนะเกะกะ
น้องคะแอป Money Book ช่วยจัดการรายรับรายจ่ายได้ทุกวัน รีบเหรอ
ก็ก็รีบนะคะ
ใช้ปุ๊บสะดวกรวดเร็ว ง่ายมาก ใช้รุ่นอะไร
ไอโฟน ค่ะ
iOS โหลดได้
แต่เมมหนูจะเต็มแล้วนะพี่
เจ็ดจุดห้า เมกะไบต์ เหลือเฟือ เรียนวิชาอะไรต่อเนี่ย
จะไปเรียนอิงค่ะ
รองรับสองภาษาพอดี รองรับสกุลเงินบาทไทยด้วย
จบยังอ่ะ
จบแล้ว
ไปหาอะไรกินกันดีกว่าเนาะเลิกเรียนแล้วว่า
นี่เงินที่ยืมไปอ่ะเมื่อไหร่จะคืน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คืนน่ะ
มีตังค์เหรอ
เออว่ะ
จำได้ไหมเนี่ยว่าใช้อะไรไว้บ้าง
ทำไม่ได้ดิทำไงดีวะโอ้ทำไงดีเนี่ยโอ้
น้องคะ บอกแล้วว่าใช้แอป Money Book ช่วยจัดการรายรับรายจ่ายได้ทุกวัน
พี่บอกตอนไหนอะ
flashback ให้ดูดิ ใช้เหอะ เป็นห่วง
น้องสามารถเข้าไปที่ App Store หรือ Play Store และ search คำว่า Money Book เพื่อทำการโหลดแอปพลิเคชันดังกล่าวค่ะ เมื่อเข้ามาหน้าแอปพลิเคชัน น้องสามารถเลือกภาษาได้ สอง ภาษา ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทย ในส่วนของหมวดหมู่น้องสามารถเพิ่มหรือลบหมวดหมู่ได้ตามความต้องการ อีกทั้งยังมีตัวการ์ตูนที่สามารถเลือกให้เข้ากับหมวดหมู่ ทั้งในรายได้และรายจ่าย การบันทึกรายรับรายจ่ายกดไปที่ปฏิทิน และสามารถเพิ่มรายการได้ ในส่วนของรายได้สามารถเพิ่มได้ตามความต้องการ และในส่วนของรายจ่ายเราก็สามารถเพิ่มได้ตามความต้องการเช่นเดียวกันค่ะ โดยไม่ว่าจะเป็นค่าอาหาร ในวันที่สองเราก็สามารถทำการบันทึกเช่นเดียวกับวันแรก โดยรายได้วันที่สองอาจจะมาจากยอดคงเหลือของวันที่หนึ่ง และในวันที่สองเราอาจจะมีรายจ่ายที่เพิ่มมากขึ้น อาจจะเป็นในส่วนของค่าอาหาร ค่าของกิน ค่าของใช้ และในส่วนต่างๆค่ะ เราสามารถทำการวิเคราะห์รายรับและรายจ่ายได้ โดยจะออกมาเป็นแผนภาพวงกลม และแผนภูมิแท่งค่ะ และเราสามารถเลื่อนลบรายการที่เราไม่ต้องการได้ อีกทั้งหากเราต้องการความช่วยเหลือ เราสามารถกดความช่วยเหลือและเลื่อนไปทางซ้ายมือเพื่อทำการศึกษาแอปพลิเคชันเพิ่มเติมในสิ่งที่เราต้องการอยากจะรู้เพิ่มมากขึ้นค่ะ
อ่ะ เงินที่ยืมไปเอามาคืนแล้ว
ครบปะเนี่ย
ครบอยู่แล้วปะ
ยืมอีกไหม
ไม่เอาไม่ยืมแล้ว จัดการแล้วเราจ่ายได้แล้ว
นี่เป็นการรีวิวแอปพลิเคชัน มัน
นี่ book ขอบคุณค่ะพี่